สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ พบกันในคลิปแบบ Random กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาดูไพ่นะคะ มาเปิดไพ่กันในหัวข้อที่ว่า ความพยายามของคุณนะคะ มีความหมายต่อใจเขาบ้างไหมมา พร้อมแล้วไปดูกันเลย แม่หมอขอห้าใบจ้า ความพยายามของชาว Random นี้นะคะ มีความหมายต่อใจเขาบ้างไหมนะ เขาเห็นบ้างไหมอ่ะเออเอาง่ายๆเขาเห็นบ้างไหม ในความพยายามของเรา อ่ะใบแรกนะคะเก้าถ้วย เดี๋ยวนะคะ กล้องจะล้มแป๊บหนึ่งนะคะ มาต่อค่ะ เก้าถ้วย The Tower หกดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบใต้สำรับเป็นอะไรเป็นห้าถ้วยนะคะ อืม คือจริงๆมันก็ค่อนข้างมีผล เอ้ยไม่ใช่มีความหมายต่อใจเขานะ สิ่งที่คุณทำให้เขาอะแม่หมอว่าเขารู้นะ อืม แต่แม่หมอเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะสนองคุณกลับไม่ได้ ให้คุณกลับไม่ได้เท่ากับความพยายามของคุณที่คุณพยายามให้เขา คือคนคนนี้เขาอาจยังไม่พร้อมจบที่คุณอันนี้ต้องบอกเลย อาจจะยังไม่พร้อมจบที่คุณอาจจะแบบว่า พูดง่ายๆเขาก็อาจจะเหมือนคนเจ้าชู้นะเหมือนคนที่มีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วสิ่งที่คุณเนี่ยทำให้เขาอะไรเขาก็คือรับรู้นั่นแหละรับรู้ เอ่อเขาเขาเห็นถึงความพยายามที่คุณทำเพื่อเขาตลอด เห็นตลอด เอ่อแต่เขาแค่ไม่สามารถที่จะตอบสนองคุณไม่สามารถที่จะให้คุณกลับได้เท่ากับที่คุณให้เขานั่นเอง เพราะฉะนั้นถามมันมีความหมายต่อใจเขาบ้างไหมแม่หมอเหมือนมีความรู้สึกว่าอาจจะมีความหมายแค่ระดับหนึ่งอืมอาจจะไม่ได้เหมือนแบบว่าโหทำให้เขาซาบซึ้งหรือมีความหมายต่อเขาอะไรขนาดนั้นนะคะอืมมันมันก็มีคือเขาก็รับรู้แหละในสิ่งที่คุณทำแต่มันอาจจะยังไม่ได้ถึงใจเขาขนาดนั้นน่ะเอออ่ะแล้วเนี่ยนะคะก็คือคำตอบของคุณอ่ะแล้วเดี๋ยวแม่หมอขอดูไปเลยแล้วกันว่าแล้วในอนาคตอ่ะ ในอนาคตเขาจะ เห็นถึงความพยายามของคุณมากกว่านี้ไหม แม่หมอขออีกห้าใบค่ะ อ่ะมา ใบแรกนะคะ Hierophant อืมคุณก็เป็นฝ่ายทุ่มเทใต้สำรับเป็นสี่ไม้นะคะมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในอนาคตที่เขาจะเหมือนกับว่าเห็นถึงความสัมพันธ์เอ้ยเห็นถึงความพยายามของคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออแม่หมอว่าต่อไปในอนาคตไม่แน่ ไม่แน่ที่เขาเนี่ยนะคะ จะมาตอบแทนคุณกลับบ้างเหมือนกับที่คุณเคยทำให้เขา อืม เอ่อแม่หมอว่าคุณน่าจะลองเว้นระยะห่างจากเขาสักนิดหนึ่งเนาะลองลองแบบจากที่เคยทุ่มเทจากที่เคยอะไรลองถอยถอยออกมาก้าวหนึ่งอย่าอย่าไปเต็มที่อย่าไปทุ่มเทหมดขนาดนั้นเพราะแม่หมอเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมองเราเป็นของตายหรืออาจจะมองเราว่าเหมือนแบบ เออเรายังไงก็ได้จะยังไงก็ได้กับเราอะยังไงเราก็อยู่ตรงเนี้ยคอยทุ่มเทให้เขาคอยอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณลองลองพอนะลองหยุดนะแล้วก็ถอยลงมาอีกก้าวหนึ่งลองเป็นฝ่ายที่เงียบแล้วให้เขาเป็นฝ่ายที่แปลกๆรู้สึกแปลกๆแล้วเป็นฝ่ายไล่ตามเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อคุณเคยให้เขาใช่ปะพอพอคุณไม่ได้ให้เขาเท่าเดิมคุณนิ่งไปคุณอะไรไปอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะทำให้เขาเหมือนตระหนักรู้มากขึ้นเอ่อมีความรู้สึกที่แบบแปลกๆแปลกๆเอ้ยจากเคยได้ทำไมไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยเออจะเริ่มมีความรู้สึกโหยหาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแล้วเขาก็จะมาเห็นเห็นค่าของคุณแล้วเขาก็จะมาเป็นฝ่ายที่เหมือนตอบแทนคุณกลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมลองดูนะคะลองดู นี่ก็คือคำทำนายของพวกคุณนะคะชาว Random นี้โอเคอ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาแล้วกันนะอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะชมคลิปแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเรานะคะอยากเช็คให้แน่ใจไปเลยว่าเรื่องราวแท้จริงของเราเป็นยังไงนะคะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะเรามาพูดมาคุยกันจ้ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย